ในเมื่อมีโอกาสนะเป็นแม่ชีพราหมณ์เป็น นักปฏิบัติธรรมเป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้ภาวนา รู้สึกตัวทั่วพร้อม ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ จะทำอะไรก็ตามอย่าลืม ห้ามลืม ลืมตัว <laughs> ถ้าลืมตัวมันก็จะมีตัว ถ้ารู้สึกตัวจะไม่มีตัวถ้าลืมตัวแล้วจะมีตัวทันทีเลย ถ้าลืมตัวเป็นอัตตา <laughs> ถ้ารู้ตัวแล้ว ไม่มีตัวไม่มีอัตตา สักกายทิฏฐิไม่มี ทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออกก็ต้องเป็นแบบ พยายามมีความเพียร ความมุ่งมั่นคือสติ สตินทรีย์คือสติ ถ้ารู้สึกตัวอยู่กับลมก็แค่นั้นเองนะวิธีปฏิบัติหรือวิธีภาวนาอย่าไปสงสัยนะห้ามสงสัย เพราะว่า ทำแค่นี้ จะอะไรเกิดขึ้นก็เห็น มันเป็นสภาวะเป็นอารมณ์อาการก็อย่าเชื่อมัน บางคนจิตสงบลมเข้าถึงลมละเอียด จิตมันสงบระงับแล้วเกิดนิมิต มันเป็นระบบของฌานนั่นแหละ มีนิมิตเกิดขึ้นก็อย่าไปสงสัย อย่าไปเชื่อมันสิ่งที่มีมีจริงสิ่งที่เห็นเห็นจริงแต่มันไม่มีจริง ที่เราเห็นนั้นเห็นจริงแต่ไม่ใช่เรื่องจริง